สวัสดีค่ะ วันนี้ยายพาจะพามาเก็บมะม่วง ส่งลูกค้า วันนี้ สองร้อยโล เมื่อเช้าก็เก็บไปแล้วแหละ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิป นี่ ลูกค้าคนที่สองมา แกไม่รีบไงก็เลยได้ถ่าย แกก็เอาฟ้าลั่น ก็น้ำดอกไม้หน่วยใหญ่น้ำดอกไม้เบอใหญ่ๆเนี่ยที่เขาเอาไปยำ เขาเอาไปยำ ตอนนี้เบอร์ใหญ่อย่างนี้ราคาสิบห้าบาทนะ น้ำดอกไม้เบอร์สีนะสิบห้าบาท เอาไปยำ เขาก็ มี ฝรั่นสามลัง แล้วก็ กระตอยสามลัง แล้วก็เบอร์ใหญ่ยังไม่รู้เลยว่าสักกี่ลัง แล้วก็ แก้ว เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูป่าแก้ว แก้วบ้านเรานะไม่ใช่แก้วขมิ้นแก้วบ้านบ้านเราเลย วิธีเก็บมะม่วง
แล้วมันเกว่าแล้วไม่ใช่ไอ้ลูกอย่างนี้มันก็ใช้ได้นะ ที่ว่าลูกกระต่อยอะ ที่ขายมาใคร
เก็บไม่พูดไม่จ๋าเลยเนาะพ่อใหญ่
คุณเก็บอย่างเดียวเนาะ
<laughs>
เพราะเราก็จริงแต่ยินเสียงเรื่องแต่พูด
ตอนนี้เขาก็คัดเอาแตะลูกใหญ่ๆเก็บมะม่วงในตอนนี้ เพราะว่า เบอร์ใหญ่ขนาดนี้ก็สิบบาท มะม่วงฉันคือจะมาลูกใหญ่เท้ อันนี้ส่งในราคาสิบบาท
ตัวนี้จะเอาไปแช่น้ำข้าว
อันนี้เป็นมะม่วงแก้วด้วยจ้ะ มะม่วงแก้วนี่ก็ไม่ได้ทำ ก็ได้แต่สร้างกิ่ง เฉยๆ ลูกเขาก็มันก็ ลูกเขาก็ใหญ่พอเก็บได้ เก็บก็เอาไปกินขายแบบไอ้เนี่ยทำน้ำพริก น้ำพริกหวานน้ำพริกปลาหวาน กำลังกินไง อย่างหมูดอกก็ดอก เป็นมันก็มันก็ออกมาเสมอเนาะ อันนี้ก็ก็เป็นปีอันนี้ก็เราก็ได้ขายได้ราคาพอมาหน่อยนึง แต่นี่ก็ตอนนี้ก็ปีนี้มะม่วงมันก็เยอะเนาะ ตอนนี้ก็จะขายในราคาสิบบาทขนาดนี้ แต่ถ้าเขาลงดองมันไม่ถึงสิบบาทไง ลงดองที่มันแก่จัดมันก็จะเป็น มะม่วง หัวเหลืองแล้วเนาะหัวออกเหลืองเบิ่งแล้ว คือแบบแก่จัดพร้อม ไอเนี่ยมันก็จะได้ราคาถูกก็เลยรีบขายตอนนี้ รีบขายตอนนี้ก็ได้ราคาสิบบาทมะม่วงแก้วบ้านเรา เอาไปกิน มันก็จะรสชาติก็จะ เป็นหวาน เอ้ยเป็น เป็นเปรี้ยวเปรี้ยวหน่อยๆเปรี้ยวผสมมันนิดๆรสชาติดีอะแก้วบ้านเรา มันก็จะไม่มันเหมือนไอ้แก้วขมิ้นหรอก เดินไปส่งใกล้ๆก็แดด ก็เลยต้อง ปรับกล้องเอา คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้เด้อจ้า ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเอ้เป็นกำลังใจให้ยายพา ทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ แปลงแก้วนี่ก็สี่หกสิบหกหกสิบห้าไร่ไงนี่เนี่ย แต่ก็จะมี เขียวเสวยแน่ แล้วก็แก้วแต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแก้วไง แก้วก็มีน้ำเอมีฟ้าลั่นมีน้ำดอกไม้สีทอง ปลูก ปลูกเสริม พอไอ้น้ำดอกไม้สีทองมันใหญ่พอที่จะได้ ไม่ต้องการใน ลมมากมายเขาก็จะตัดแก้วออกไง มันก็เลยมีหลายอย่างผสมกันในสวนนี้ สวนนี้ก็ยี่สิบกว่าปีไปแล้วมั้ง จินได้แต่งสาวเบิ่งแล้ว แต่งสาวก็ เขาก็ไม่ได้จ้างคนที่แต่งไอ้กิ่งเป็นรับจ้างแต่งกิ่งเนาะ เขาก็จะเอาคนฮัดใหม่ แต่งแน่ เราเป็นลูกสวน ก็จิประมาณว่า คือคนงานมันเยอะเราก็คุมไม่ทันเราก็ดูแลไม่ทุกไม่ค่อยทั่วถึง จ้าแค่นี้นะจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ